3เสน่ห์ของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายวิ่งตาม แล้วหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ค่ะ ข้อแรกเลยมาพร้อมความจริงใจ จริงใจทั้งความคิด จริงใจทั้งการกระทำ ความจริงใจนะคะ คือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์ไหนปราศจากความจริงใจ ความสัมพันธ์นั้นล่มภายในพริบตาค่ะ ข้อที่2ค่ะ เข้าใจในตัวของเขาค่ะ การที่เราจะทำให้ใครสักคนหนึ่งมาหลงเสน่ห์เรา แล้ววิ่งไล่ตามเราเนี่ย เราต้องเข้าใจในตัวคนคนนั้นด้วยว่าผู้ชายคนนี้เป็นแบบไหน ผู้ชายคนนี้ชอบอะไร ผู้ชายคนนี้ต้องการอะไร เพื่ออะไร เพื่อให้มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันค่ะ ความเข้าใจในตัวของเขา เข้าใจในตัวของเรา สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วทีนี้นะคะ ใครที่อยากเสริมโม เสริมดวง เสริมบารมีให้กับตัวเอง อยากจะเจอรักแท้ อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก พูดง่ายๆว่าประสบความสำเร็จในเรื่องรักๆใคร่ๆนี่แหละ โค้ชชะเอมนะคะ มีหินหยก ทุกคนจะเห็นเนาะว่าเป็นสีใหม่ สีใหม่ อันนี้คือสีส้มค่ะ สีส้มนี้คือสำคัญยังไง เป็นหยกที่สำคัญในเรื่องของความรักยังไง นอกจากจะเสริมมงคลในเรื่องของความรักนะคะ หินหยกสีส้มนี้ เสริมพลังงานจักระที่2จักระที่2คือจักระที่อยู่ในตัวของเรา เราเรียกว่าดวงไฟอันดับที่2ใครที่ดวงไฟอันดับที่2ดับ ก็จะทำให้คุณไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ผิดหวังในเรื่องของความรักบ่อยๆ หรือเจอความรักที่ไม่ค่อย work ในความสัมพันธ์ เพราะพลังงานจักระที่2จะหมายถึงสีส้มนะคะ อันนี้คือหายากมากนะ สีส้มที่เป็นหยกสีส้มนะคะ ยิ่งคุณเสริม ยิ่งคุณใส่หรือใส่เสื้อผ้าสีส้ม หรือมีหยกสีส้มเนี่ย จะเสริมบารมีในจักระของคุณให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น เพราะจักระที่2จะเน้นในเรื่องของพลังงานทางเพศ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของแรงดึงดูด ในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อทักโค้ชชะเอมมาได้เลยที่แอดชะเอม เพื่อที่จะบูชาหยกนะคะ เพื่อเสริมบารมีในเรื่องของความรักล้วนๆเลยเนาะ เป็นพลังงานนะคะ ยิ่งเราใส่หยกแบบนี้ มันจะทำให้พลังงานของเราในเรื่องของความรักดีขึ้น แล้วเสริมจักระตำแหน่งที่2ของเราด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ มีความเป็นอิสระ เช่น ข้อที่3ค่ะ เสน่ห์ตัวที่3คือความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระของผู้หญิงจะช่วยอะไรได้บ้าง โค้ชจะบอกเลยนะ ความเป็นอิสระในเรื่องของการตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเอง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณสามารถตัดสินใจได้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ค่ะ ผู้หญิงที่มีลักษณะนี้นะคะ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆสำหรับผู้ชาย เพราะอะไรการที่เราแบบได้ทุกเรื่อง มันจะทำให้คุณแบบเบสิกมาก เหมือนแบบคนทั่วๆไปเลย มันดูไม่มีเสน่ห์ มันดูไม่มีอะไรน่าดึงดูด แต่ถ้าคุณนะคะ มีความเป็นอิสระทางความคิดการกระทำความรู้สึกแบบนี้ เขาจะรู้เลยว่าคุณแตกต่างนั่นเองเนาะ ทีนี้ใครสนใจอยากมูนะคะ เหมือนที่โค้ชชะเอมได้อธิบายมาเบื้องต้นเนาะ หยกสีส้มนะคะ สามารถติดต่อทักแอดชะเอมได้เลยค่ะทุกคน